เอาละครับ สวัสดีคุณผู้ชมกันด้วยนะ อยู่กับผมแตมเมอร์นะครับผมซึ่งสำหรับในคลิปนี้นะครับ เราก็มาอยู่กันใน map ที่มีชื่อว่าจากกากไปเทพกันนั่นเองนะครับผมซึ่ง map นี้นะครับผมเราจะมาตะลุยเล่นกันเลยนะผมซึ่ง map นี้นะครับสร้างโดย คนที่ชื่อว่า PLF Gamer นะผมอย่าลืมไปกด Subscribe กดไลค์กด Subscribe เขาด้วยนะฮะก็ map นี้นะผมเป็น map ที่มีชื่อว่าจากกากไปเทพคือเราต้องเล่นแบบว่าตอนแรกๆอ่ะเราจะกากนะฮะตัวละครของเราจะกากเราต้องเล่นทำภารกิจไปเรื่อยๆจนกว่าเราจะสุดยอดจะเทพนั่นเองนะผมนะโอเคเราไปเริ่มกันเลยแต่ก่อนที่ผมจะกดตรงนี้ไปเล่นนะผมรบกวนคุณผู้ชมนะฮะที่จะกดไลค์คลิปนี้กด Subscribe Channel ผมแล้วกดรูปกระดิ่งด้วยนะเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะผมโอเคนะผมเผลอกดมาแล้วแล้วก็ไปกันเลยนะผมเขาบอกว่ากากเท่ากับ noob นะฮะผมนะก็เริ่มแรกเอาไงเอ่ยมีเตียงแล้วก็มีนี่นะครับผมมีของนะฮะทำไงต่อแล้วตรงนี้เขาบอกว่าเริ่มหายกากนะฮะอ๋อมันจะค่อยๆหายกากนั่นเองนะฮะแบบว่ามันเป็นเนื้อเรื่องนะฮะเราไม่จำเป็นต้องเอาของอะไรไปมากนะฮะนี่ครับก็จะมีซอมบี้นะฮะให้ฆ่าเหรอ โอ้ยเอาเหรอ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  เอาเหรอฮะเอาเหรอเอาเหรอ เอาเหรอเอาเหรอเอาเหรออ้าวไม่ตีอะไม่ตีคืนเหรอฮะไม่ตีคืนนี่ครับเขาบอกว่า คนเล่นเริ่มปกติแล้วนะฮะอ๋อเราเริ่มจะหายกากแล้วคุณผู้ชมนะเดี๋ยวเรามาเปลี่ยนของกันเลยดีกว่าเอาของไปแค่นี้พอเกาะเกอะเราไม่เอานะเรามันเทพนะ เอานี่มันขวานี่ว่ะฮะฮะเจ๋งเหรอเจ๋งเหรอเจ๋งเหรอฮะฮะเจ๋งเหรอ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 ฮะเจ๋งเหรอเจ๋งเหรอฮะตายไปเด้งงเด้งงเด้ ตรงนี้นะผมเขาบอกว่า คนเล่นเริ่มมืออาชีพอ๋อผมเริ่มมืออาชีพแล้วไงคือแบบว่าผ่านด่านต่างๆนะฮะเราก็จะได้รับบทตัวละครว่าเราเริ่มเก่งขึ้นนั่นเองนี่ครับผมนะโอเคก็ใครมีแมปนะผมก็สามารถส่งมาให้ผมเล่นได้นะฮะซึ่งปิดเทอมนี้มันว่างไงก็ทำคลิปมั่งนะฮะเขาบอกว่าเลี้ยงวัวด้วยนะผม อ๋อนี่นึกว่าจะไม่ได้เอามาซะแล้วนะ อ่ะกินไปซะเจ้าวัวเฮ้ยอย่ามาอย่ามากินไปซะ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 เราเลี้ยงวัวครบทุกตัวแล้วนะฮะโอเค ไปโอเคก็ภารกิจเป็นอันเสร็จสิ้นนะฮะ นะครับผมแล้วเรามาเหยียบเพชรกันเลยเขาบอกว่านักเล่นแสนโหดเราเริ่มโหดแล้วนะฮะโอเคขึ้นไปกันเลยดีกว่าเราเริ่มโหดแล้วนะผม ปึ๊บโอ้ยมีของ enchant ด้วย เชดสุดยอดสุดยอดนี่ครับและนี่ก็คือท็อตนะฮะแล้วนี่ก็คือ map เอ้ยมี map ด้วยเหรอ เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ เฮ้ยคุณผู้ชมมันบั๊กอะ โอเคเดี๋ยวเราออกเกมแล้วเรามาเข้าใหม่นะมันบั๊ก inventory หายนะครับผมโอเคนะผมซึ่งตอนนี้นะผมก็ได้ออกเกมแล้วเข้าใหม่แล้วนะฮะก็เมื่อกี้มันเหมือนเวอร์ชันนี้จะบั๊กเยอะนะฮะก็ไม่เป็นไรนะผมเดี๋ยวเรามา spawn point กันเลยดีกว่านะครับผมโอเคเราไปลุ้นกันเลยดีกว่า มาสายโหดต้องใจถึงใจถึงเด้เน่เน่เน่เข้าไปเลยเน่เข้าไปบูเน่ยืนงงในดงตีนเด้โดโดยืนงงในดงตีนเด้ปะโถนะฮะชนะแล้วนะฮะ มาฉลองด้วยการกินแอปเปิลทองนะฮะนะนี่ครับเขาบอกว่านักเล่นเทพเจ้าเราเริ่มโหดแล้วนะฮะนักเล่นเทพเจ้านะผมขึ้นไปนะ ขึ้นไปนะผมตรงนี้ก็จะมีของนะฮะโหแอปเปิลทองนะฮะเก็บไว้ซะหน่อยก็ยังจะดีนะฮะเผื่อว่าเราตายไงเราจะได้มาว้าวมี Ender Pearl ด้วยนะฮะนี่ครับเหมาะเลยนะฮะเวลาผมจะตกนี่ผมจะได้ใช้เลยนะฮะ นี่ครับจึ๊บ เอาของเก็บไปเก็บไปนะฮะของที่เราไม่ได้ใช้นะของที่ไม่จำเป็นนะฮะกล่องบนก็คือเพชรนะฮะไม่ต้องเอาไปนะฮะ enchant หรอไม่จำเป็นนะฮะเอาแค่อาหาร Ender Pearl มานะฮะผมแค่นี้นะฮะโอเคโอ้ ว้าวคุณผู้ชมเห็นอย่างที่ผมเห็นว่าครับเราต้องฆ่า witch นะฮะด่านนี้โหซึ่ง witch เยอะมาก เอาบ้างงเด้ งงเด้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  what the โอ้คุณผู้ชมเฮ้ยผมจะกระโดดผมจะตกปะเนี่ย เย้ มาดิมาดิงงเด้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  งงเด้เฮ้ยงงเด้งงเด้ตายเกลี้ยงแล้วนะฮะ มาโอเคนะผมเรามาตรงนี้นะเขาบอกว่าสายปลากลัวนะฮะเดี๋ยวมา spawn point กันเลยดีกว่านะผม โอเค spawn point นะฮะกันเราตายนะผม นี่ครับสายปลากลัวเหรอผมนี่ระดับ professional นะฮะเรารอพิษยาหายไหม นี่ครับนี่ครับสาย professional ต้องดูไว้นะฮะนี่ฮะ ใจไม่ถึงใจไม่ถึงใจถึงไหมใจถึงไหมใจถึงไหมนะนี่ครับตรงนี้ก็มีอ้าวมีธนูด้วยนะฮะของโปรดเลยนะฮะให้ทำอะไรวะ เปิดประตู ทำอะไรวะอ๋อนี่ไงนี่ไงคุณผู้ชมตรงนี้มีเจ้ากล่องนะฮะนะยิงไปเลย professional เปิดแล้วคุณผู้ชมไปเราเข้าไปกันเลยดีกว่าก่อนที่ลูกจะธนูมันจะหายนะฮะโอเคเรามา spawn point กันเหมือนเดิมนะฮะโอเคไปเลยปึ๊บ ปึ๊บนะฮะผมได้นะฮะผ่านผ่านนะฮะ ผ่านนะฮะมาแล้วผ่านดิผ่านดิผ่านดิคุณผู้ชมนะฮะเราผ่านมาแล้วนะครับผมนะ เอาละครับเรามาต่อกันเลยนะฮะซึ่งเมื่อกี้มีธุระนิดหน่อยนะฮะก็ตรงนี้นะครับผมเขาให้ยิงธนูเพื่อเปิดประตูนะฮะ เปิดไหม เปิดไหมอ๋อต้องมีอันนึงที่ถูกนะฮะ ถูกไหม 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 เปิดไหม เฮ้ย เปิดว่าคุณผู้ชม เปิดว่า สุดยอดนะฮะ นะ ก็ spawn point ไหม ไม่ต้องนะฮะ ไม่ต้อง spawn point นะฮะ เรามันสดจัดนะฮะ กดไปเลย นี่ครับนะ เรามาเกิดตรงนี้เขาบอกว่าแฮกเกอร์นะฮะ เราเป็นแฮกเกอร์นะผมนะ ก็เราขึ้นไปเลยดีกว่านะผม ไงครับ ไงครับ เอาไงครับ ไงครับ นี่ โอ้โห ไปเลยดีกว่า ไปเลย ไปเลย เอ้ย ตก ตก โอ้ย Ender Pearl Ender Pearl อ๋อ ผมมียา ผมมีนี่ไง ไอแอปเปิลทองอ่ะ มันกินเพื่อกันไฟได้นะฮะ นะ เหล่านี้เราไม่ตายนะฮะ <laughs> ดีนะที่เรากินแอปเปิลทองมานะ ไม่งั้นเราตายไปแล้วนะฮะ นะครับ เรามี Ender Pearl นะฮะ มีไว้ทำไมไม่ใช้ล่ะครับ เขามีให้ใช้ไม่ได้มีให้ดูนะฮะ เฮ้ย Endermite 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 เหี้ย กดไม่โดน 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 ตายสักทีนะฮะ นะ bye bye นะฮะ bye bye นะ spawn point ก็เหมือนเดิมนะฮะ เขาบอกว่าไปเอาหน้ากากแฮกเกอร์ เดี๋ยว นี่ โหดไหม Ender Pearl มีไว้ทำไมไม่ใช้ นี่คือหน้ากากแฮกเกอร์นะครับ เขาบอกว่าโดดลงไปนะฮะ โดดลงไป ปุ๊บ เขาบอกว่า แล้วเขาบอกว่าจบแล้ว ขอบคุณที่เล่น map ผมเต็ม10ให้เท่าไหร่ผมก็ให้10นะฮะ เล่นเสร็จเครดิตด้วยนะครับ คนสร้าง PLF Gamer นะครับ YouTube PLF Gamer นะผม โอเค เดี๋ยวจะทิ้งลิงก์ไว้ให้ใต้คลิปนะผม โอเคนะผมก็สำหรับคลิปนี้นะผมก็ต้องขอตัวลากันไปก่อนนะผม ถ้าหากใครมี map ใครมีอะไร ก็สามารถส่งให้ผมได้นะผม และใครที่ชอบคลิปนี้นะผมอย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe กดแชร์กันด้วยนะผมนะฮะ เราเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับผม สวัสดีครับ